สวัสดีค่ะ Annie mirai นะคะ วันนี้เป็นวันแม่ นะคะ วันนี้เราจะ มาดูกิจกรรมเนาะที่บ้านของแอนนี่กันนะว่า เอ้ย ทุกๆปีเนี่ยแอนนี่ทำอะไรบ้างนะคะ จริงๆแล้วก็มีในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของการไหว้แม่นะคะ แล้วก็ เป็นการรวมตัวกันนะ กับแบบว่า น้องๆที่ไปอยู่ข้างนอกนะคะ มีครอบครัวอยู่ข้างนอกอะไรเงี้ยนะเขาก็จะมารวมตัวกันวันนี้นะคะ ยกเว้น น้องที่อยู่ต่างจังหวัดเนาะมากันไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาคนที่แบบว่าอยู่ในโซนกรุงเทพนะคะ ก็มาเจอกันเนาะ ตรงนี้จะเป็นช่อง Annie mirai นะคะ Annie mirai เนี่ยจะเป็นแบบแนวใช้ชีวิตประจำวันนะคะ คอยติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ฝากติดตามช่องแอนนี่ด้วยนะคะ Annie mirai นะคะ ติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรที่มันเด็ดๆกว่านี้เนาะ เดี๋ยวจะมี ในเรื่องของการที่จะมีทริปด้วยนะคะ ไปญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ คอยติดตามนะคะเพื่อนเนาะ นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Annie mirai ด้วยนั่นเองค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าน้องชายมากับน้องสะใภ้เนี่ย โอ้ พูดถึงก็มาเลยนั่นไง นู่น Yeah hello สวัสดี What's up อ๋อ
นะครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือแฟนของน้องชายนะคะ อันนี้น้องชาย ว้าว
ของฝาก
ของฝากนะ วันแม่นะ เอาอะไรมาทำ นี่คือ
ทำเอง
<laughs> นี่คือน้องชายทำเองเลย โอ้โห แล้วแบบ กะละมังใหญ่มากนะ <laughs> เพราะว่ากินกันหลายคนนะคะ วัน โอ้ย กับข้าวเนี่ยเราไม่ได้มีอะไรมากเลยเนาะ วันเนี้ย Yeah ว้าว เดี๋ยวเราจะได้กินฝีมือ พาต้านะ น้องชายแบบน้องชายคนกลาง นะคะ ทำ ผัดซีอิ๊วมาให้ ผัดซีอิ๊วหมูแบบชิ้นใหญ่มาก โอ้โห เห็นแล้วแบบ ตะกี้ไม่น่ากินข้าวเลย ตอนนี้แบบ อิ่มมากอะ ตอนนี้อิ่มมากแล้ว <laughs> ไม่รู้จะกินไหวปะเนี่ย ตอนนี้เราก็มากัน
ไป กินข้าวค่ะไปละใครไม่กินแล้วกินละ
เอา <laughs> เราก็มากันเกือบครบแล้ว
ไหนจ้วงจ้วงจ้วง
เหลืออยู่คนหนึ่ง
ไหนลองจ้วงสิ
ที่ต้องรอกันอยู่ นะตอนนี้
ไปรอเลยเราไม่รอละ ชิมหมูหรือไก่
นี่
หมู
ตักใส่จานดีกว่าไหม
มันคืออะไรเนี่ย
อร่อยปะ
ผัดซีอิ๊ว
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยมาก
คุณแม่คิ้วเสร็จหรือยังคุณแม่
ไม่เสร็จ ไม่มีอะไรเสร็จเลยคุณแม่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วแม่
62
เหรอ หวยออกไหม
หนูกับแม่ไปซื้อมาเลย
มีเยอะพุงออกนะ
หวยจะออกไหม62
ตัวของหวานนี่หนูไม่กินของหวานมา4 วันแล้ว
ดูสีผมสุดยอด
หนูลงแดง 2 วันเนี่ยลงแดงละ
สีผมนี่ทำที่ร้าน
เอารวมกัน
สีผมนี่อันนี้เป็นคนทำให้นะคะ
อันเดียวกัน
เอาด้วยเอาด้วยแม่ ขอให้หน่อย
นี่แหละ
เดี๋ยวขอ
แบบกำลังหิวข้าวอยู่
ข้าวอยู่ข้างบนนู่นน่ะข้าว
ไม่เอาไม่เอา
ข้าวไม่เอา
ไม่เอาปีก
เอาน่อง
อืม
เอาอก
อืม
อ๋ออดเลย
ว้าว ยังไม่ได้กินข้าวเช้า เหรอ
ใคร
แม่
ผมอ่ะ
โอ้ยโหดวงดีจังเลยตูดจังเหลือ
กินนิดหน่อย
กินแล้วเหรอ
หนูก็กินนะ
อ๋อชิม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 ขอชิมหน่อย
อร่อย
อร่อยมากโหพี่ป้า
เมื่อวานเพิ่งซื้อ
ใครกินก็อร่อย
ในเซเว่นมา
ก็ปรุงให้แล้ว ได้ไม่ต้องปรุง
อะไร
เนี่ยแหละ
เออ
เพราะว่าแม่ไม่อยู่ไงพี่แอนก็เลย
อ๋อ อ๋อไม่มีใครทำ อร่อยไหมเซเว่น
อย่าเลย
อืมเขาทำมา นาน
อันนี้แซ่บ
อืม
เผ็ดด้วยอันเนี้ย
ใช่
อันนี้คือ
อืม
ใส่พริกด้วย
มันต้องใส่พริก ไม่ใส่พริกคือเสือ
เนาะ
เนี่ยหมูเยอะแยะเลย
อืม
เอามาตักให้
เอาหมูปะ ไป
ให้ท้องกับให้เลยนะ
จานมา
เขาอยากจะ
เอาแต่หมูนะเส้นพอก่อน
รายการแม่
เอาหมูอ่ะ
พออย่ากินเยอะ
อืม พูดไปแล้วแหละ
ทำไม
วันแม่
วันแม่
วันนี้วันแม่นะคะ
ทำตัว
เดี๋ยวจะทำตัวเป็นลูกให้ลูกเลี้ยง ปลา
เดี๋ยวเราจะไปญี่ปุ่นกัน แล้วก็ จะทำอะไรนะ จะ plan กันเนาะ
จะอะไรนะ
ทำ plan
เหลืออีก2 วัน
เลี้ยง2 วันทำอะไร
แพนตาม ยังไม่รู้เลย กินนอนแล้ว
<laughs> กินแล้วก็นอน
แล้วก็นอนถูกแล้ว
ไปกี่วันนะ
7 วัน
ต้องทำแผนประมาณ7 วันเนาะแล้วก็
ใช่ทำไปแล้ว4 วัน
นอกนั้นน่ะก็จะเป็นวันที่แบบ ขึ้นเครื่อง ไม่ต้องทำอยู่ในบนเครื่อง
วันสุดท้ายอยู่สนามบินที่แอนบอก
<laughs>
ไปทำอะไรนี่ยังไม่คิดใช่ไหมเนี่ย
อืม
ไปทำอะไรญี่ปุ่นยังไม่คิดใช่ไหม
กูถามโรงเรียน
หาโรงเรียนไปหาเพื่อนด้วย
ไปหามหาลัย
ใช่
หาเพื่อน <laughs> หาเพื่อน
ถามคนนั้นน่ะเขารู้ดี
คนนั้นละอะใครใคร
กับคนที่เคยมาน่ะ
ใครอะเอ้า
อ๋อจำได้เอา
หนูจำได้อะแม่จำ ได้ไหมญาติพี่หนึ่งนะอะ
นั่นแหละถามเขาเขารู้ดีน่ะเขาเป็นนักศึกษา
คือมีนา
ใคร จำได้ไหมใครอ่ะตอบให้ได้ขึ้นใจ
เออ
เร็วเดี๋ยวเขาดูคลิปอยู่เนี่ยอะไร
อะไรกะอะไรตะตะ
เอ๊ะ
กะกะ
ผักอันเดียวกันที่แม่ทำเมื่อเช้าปะวะ
โลมิตะ
โนมิ โนมิตะ
ผัก อืม
ชื่ออะไรตะตะ
ตอนนี้เขาเรียกผักอะไรผักอะไรนะ
ทากะ
ผักอะ
อืม
อืมตา
ไม่ใช่
อร่อยปะ
ขวดน้ำให้แม่หน่อย
ลอง
เนาะ
ขวด
อืม
บอกว่า
เออตักผักด้วยสิ เมื่อกี้บอก
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าไงแม่ตักเส้นให้เยอะเป็นไง
ผักเยอะแล้ว ผักแล้ว โอ้โห กินจะน่าจะเป็นผักเลยภายใน2 วันเนี่ย เดี๋ยวอยู่กับพี่แอมยาวๆก็กินแต่ผัก
กินเยอะ
เฮ้ยแล้วก็จะได้ผอมไงไหนตัวเองบอกอยากผอมได้ผอมแน่
ๆเออ เออ
หยุดน้ำหวานมา4 วัน ผอมลงกี่โล
โอ้ยไม่ได้ ตั้งแต่ปีที่แล้วสร้างมา50ตอนนี้น่าจะ55แล้วมั้ง
น้ำหนักอะ
กินไม่หมด
หนูหาพานใส่ไอ้นี่ให้หน่อย
หืม
พานใส่ดอกไม้
มันอยู่ในนี้น่ะในตู้แม่
ทำใส่ดอกไม้เหรอ
อืม
เฮ้ยแมวบ้าน
เออนี่ไง แมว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 
อืม
แมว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  แมวคือมันได้กลิ่นไงมันได้กลิ่นไอ้นี่
ไปย่าง
จมูกดีนะแก
เออ
นี่ไง
มองตาแข็งเลย
ลายมันน่ารักดีว่ะ อ่ะแม่เอาไป
เจอละมา
แมวลุงหนอมสวยสวย
ไม่ให้เรียกพานเรียกว่าอะไรดีอ่ะพี่
อุ้ยสวยดีเดี๋ยวใส่ตังอีกสัก
น่าจะคิดมากพี่มันนั้นไม่ใช่ป่ะ
เหมือนเพื่อนพี่อะ
ประมาณ
จริงเหรอ
100 บาท
คือเขาแบบว่าอยากจะลดความอ้วนอะ
ถ้วน
หืม
เขาชั่งเช้าชั่งเย็นจน
100 บาทถ้วน
อะไร
กลายเป็นแบบว่า
ตัง
โห
ที่ไหน
คิดมากอะพอเช้าใช่ไหมน้ำหนักลดเย็นน้ำหนักขึ้นพี่ก็
ก็ใส่ พาน
หนูไม่ค่อยอยากจะชั่งเพราะแบบ
ชั่ง
น้ำหนักน่าจะขึ้นแต่มันมีช่วงมาอยู่กับพี่แอนน่ะน้ำหนักน่าจะลงเพราะไม่ได้กิน ข้าวแบบ
ทำไมอ่ะ
เนื้อไง
ทำไมไม่ค่อยได้กิน
เนื้อไง
อดอยาก
<laughs> ทำไมอยู่กับพี่แอนแล้ว
เนื้อ
ประหนึ่ง
แบบเพราะว่าอยู่กับพ่อ
แบบว่าพี่แอนเลี้ยงอดอดอยากอยาก
เรากินผัก
ไม่ไม่ไม่ คือบ้านพี่แอนแล้วจะกินแบบว่า
เน้นแบบว่า
ของเน้นผัก
อาหารคลีนอาหาร
ต้ม
อยู่กับพ่อก็จะกินแบบว่าโอ้มันนะเลยแบบ
คลีน
ทอด
หนูนอนออกกำลังกายแบบนอนคิดทั้งคืนเลยแบบโอ๊ยวันนี้ฉันจะไม่นอนออกกำลังกายเมื่อคืนหนูก็จะกลับมาออกหนูก็เลยแบบ
เหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยด้วยหนูก็เลย
ออกยังไง
ก็ออกตามปกตินั่นแหละ มีคลิปดูก็ดูไป หนูก็เลยเลือกเดินอ้อมตั้งแต่หน้าปากซอยไปแถวนู่นแล้วก็เดิน
อืม เออนั่นก็เหมือนก็ออก ออกกำลังกายเดิน
หนูก็เลยแบบเดินเข้าบ้านมาจะสามทุ่ม 40อ่ะ
เออก็ถืออ๋อ
อืม
ก็คือเดินเล่นอยู่
เออ ใช่
อืม
ด
เดินเล่นแวะเซเว่
เขาบอก
ีนะ
น
เขาก็บอกกันว่าเออเดินก็ได้อะไรอย่างนี้
ไม่โดน
ไม่
ซิลไปไหน
โดนพี่ก่อนจะโดนซิล
แต่ก็เดินเดินจะไปเดิน
โดนถามว่าโดนหมากัดดีกว่าเลย
เออหมากัดน่องเลย
หนูเดินแถวไอ้นั่นไงไอ้ไม่ไกล
หมาเยอะไหม
เยอะ
ก็ไอ้ตรงร้านป้าคนนี้แหละไอ้ร้านซอยเนี่ย
อ๋อ แล้วหมามีเยอะเหรอ
ไม่มีเยอะดิบางทีมันอารมณ์เสียมันขึ้นมากัดนี่ กินกับข้าวแม่มันมีแต่ผักไงแล้วก็ข้าวเนื้อก็มีแต่ก็น้อยอะไรหมูสับ
อืม หมูสับ
น้อยหมูน้อย
<laughs> หมูสับแบบแทบมองหา
หาคุยอยู่แต่หมูเลยหมูอยู่ไหนวะหมู
ไม่เจอ
อกไก่ให้เราก็ได้นะโอ้
หมูมันหนีมันมีแต่ผัก
แต่ว่ายังร้อน
น้องสาวอีกคนมาแล้ว
ก็เดินได้ค่อยๆชัดขึ้น
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่ดาวสวัสดีค่ะ
ตื่นสายเลยจ้า
ใช่
แต่ว่าหม่าล่ามันก็อร่อยนะพี่เดินจ้า หม่าล่าอร่อย
แล้วก็ระวังด้วยเออพี่ตอนที่พี่ไปนอนอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีหลายเคสเลย
ไม่ไหวแล้วแม่ปักหมุด
อืม
เป็นตาติดเชื้อ
เพิ่งจะอาบน้ำมาใหม่
วันแม่วันแม่
ใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า
<laughs>
ยาลิปติดนะ
ไม่มี
หนู
ใช่ถือว่าดีแค่2 อาทิตย์
ตื่น นี่ วันนี้ใช้ลายอะไรสักอย่างเขาเป็นสปอนเซอร์ให้ไหมไม่รู้
ต่อที่เจอหนูก็นานมากเลยนะ เพราะว่าไม่มีอาการแทรกซ้อนไม่หนัก ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ขอลองกินนะจริงเพิ่งกินข้าวมา
ตาค้างเลยดิพี่ตั้งแต่8 โมงเช้ายันเที่ยงคืนอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
อร่อยปะล่ะ
ทุก2 ชั่วโมง
อะไรอ่ะ
มิว
ค่อยๆลดยาแต่ยาละ
ไก่ย่างน้องที่ร้านหนูเนี่ยมันคลอดมันแมวมันคลอดลูกมาใช่ปะ
เอ้าอยู่ที่ร้านเหรอ
ไม่มันน้องที่ร้านอ่ะมันมีเลี้ยง
อ๋อ
เขาเลี้ยง
แมวแล้วแมวมันออกไปอย่างเงี้ยออกเลี้ยงแบบแล้วมันก็เผลอออกกลับมามีลูกโอ้ยน้องที่ร้าน
อ๋อ
น่ารัก
ทักไอ้เนยทักค่ะอยากได้ภาระสักตัวพี่โอ้ยภาระเลยจ้าแค่กูเองกูยังเป็นภาระอีกแล้ว
เป็นภาระตัวเอง
แต่น่ารักจริงน่ารัก
ลาบูบู
แต่ทำไมมันอ้วนวะ
สเลว
สูตรลดความอ้วนแต่น้อง
อุ้ยเท่าไหร่อ่ะ
จะกิน
ฮะ
ให้กินแบบบุฟเฟ่ต์เหลือให้กินซาลาเปากับ
กูซื้อเดือนที่แล้ว
เหรอโหแพงว่ะ
ได้
วันละหนึ่ง
แต่ว่าอันนั้นหนู restock แล้วนะ
จ้ามา
Pop Mart restock แล้วหนูแบบไม่น่ารีบเลย
กินไม่พูด มันก็จะ
ไม่น่ารีบเลย
ต้องใส่คือมันต้องใส่แบบ
เขาเรียกอะไร
พลาสติกอย่างนี้ไว้เลยเหรอ
จริงๆเขามีกระเป๋าไว้ใส่นะแต่หนูซื้อแบบนี้
อวบ
ไม่มีเหรอเสื้อแขนยาวอ่ะ
มาใส่ดีกว่า แบบนี้ถูกกว่าเดี๋ยวไม่ได้ซื้อชุดให้น้องแล้ว
อ๋อ อ๋อซื้อชุดแล้วเหรอ
กำลังมาส่ง
จริงดิ
แมวอ้วนมาก
ใส่
โอ้โ
คนชอบ
ลู
ห ไม่ได้เลย
กสาวได้มีชุดได้แล้วเขาให้เลือกสีหนูก็เลยสีเทาไปเลย
ไม่ว่า ข้อเสื่อม ใช่
งั้นเราก็ต้องดูแลแมวหนูก็ต้องบอกว่า
ลูกรักลูกรักลาบูบู
อย่าอ้วนมากอ้วนแล้วแบบพอทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ลาบูบู
อาหาร
ลาบูบู
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นน้องอาจจะน่ารักโรเซ่ถือสีเทาแล้ว
สูตรของแมวเลี้ยงในบ้าน
คว้าไว้ก่อน
อ๋อ
ไขมันน้อย
แล้วลิซ่าถือสีอะไร
คุมน้ำหนักอ่ะ
ทุกสี
อ๋อ
ลิซ่าถือทุกสีแต่หนู
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเปียก
ลิซ่ามี
ทุกสี
อาหารเม็ด
ทุกสี
ใช่แต่หนูเอาสีเทาเป็น
ขนม
อ๋อ
โรเซ่ถือ
แต่ว่าแบบเราเลี้ยงในบ้านมันก็อ้วน
อ๋อ my god อันนี้เป็ดไม่ใช่หรอ
นี่ จาก ใช่จาก
จากเป็น
การ์ตูน
จากเป็นลิงไป
อ้วนอ่ะพี่
ทั่วไป
เป็นเป็ด
ไม่ใช่ลิงมันเป็นทูต
เอาเหรอ
มันเป็นทูต
มันเป็นทูตเหรอ
น้องเป็นทูตน้องมีแฟนแล้วด้วย
แมวเนาะ
แต่หนูจำชื่อแฟนน้องไม่ได้
เอาจริงดิ
ก็แบบนี่ไงที่มันอ้วน
แฟนน้องลาบูบูชื่ออะไรสักอย่าง
sorry
เฮ้ยสงสัยต้องบอกแมวมันก็แบบไม่อยากเบื่อเจ้านาย
อันเนี้ยเหมือนตัวเนี้ยแฟนน้อง
อะ
แล้ว
ตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
เป็นแฟนกัน
ใช่เป็นแฟนน้องลาบูบู
โอ้โห
น้องลาบูบูเป็นผู้หญิงนะแก
พี่นกถ่ายได้เราพี่กล้าถ่ายจริงนะ
อ้าว เพิ่งรู้
ตาไม่ชอบตัดเล็บแมว
เดี๋ยวเราจะมาไหว้แม่แล้วนะจ๊ะทุก
ตัดแล้ว
จริงเหรอ
คน
ยังไงใครถ่ายแล้ว
ทุกคนเข้ามา เอาตั้งมานั่ง
โอ้ยตาย
รู้สึกเจ็บ
ทุกคน
วันนี้วันแม่
วันนี้วันแม่
ขอพรดิ
ขอให้ดูถูกหวย
เอามือข้างนี้ไว้ทำไม
ต้องไว้พิงมันจะล้มนะเนี่ย
วันนี้ คนอ้วน
คนอ้วน
แม่
บุรีบุรี
อ่ะ โอเควันนี้วันแม่วันนี้
อืม
ขอให้แม่ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
มีเงินด้วย
ถูกหวยขอให้ถูกหวยอ่ะถูกหวย
ขอให้ถูกหวยอ่ะ ถูกหรือเปล่า
เอาใหม่
ไม่เจ็บไม่จนก็พอแล้ว
ไม่ก็ถูกหวยไง
ขอให้ไม่เจ็บไม่จนไม่ป่วยไม่อะไรนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแร่ง
ใช แต่ถูกหวย
ถูกหวย
ขอให้ลูกๆทุกคน
อ่า
ร่ำรวยร่ำรวยคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนา
อ่ะถือไป
คิดอยากรวยบักตั้งบริษัทอะไรก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนขอให้หาเงินได้หาเงินได้เยอะๆนี่สอง
อ่ะ
ถูกหวยถูกหวย
คนนี่
ถูก
ถูกหวยเราจะไปซื้อหวยก่อน งวดนี้
ขอให้ลูก
สามตา
จงมีความสุข
โอเค
ในชีวิตราบรื่น
อ่ะกราบกราบ
ทุกค
โอ้ย
น
โอ้ยพื้นที่ไม่มี
โอเค
โอ้โห
อะไรไหม
หายใจไม่ออก เอาอย่าเพิ่งเหลือพี่นกไป พี่นกไป
เอา เอา
แล้วออกซีน
เอา
มาถือรูป
ไปค่ะพี่นก ถ่ายรูป
แบงค์พันทั้งนั้น
ส้มออกซีนแบบมึง
มา
แม่หนูมีเลขเด็ดเขาไปไหว้หวยมา
เอาให้ลง
ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้วแต่เขาบอกให้ไปกลับเอาเองมันไม่มีอะไรให้กลับเลย
อ่ะ
เอาแล้วนะ
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรง
ขอให้ลูกๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงด้วย อย่าเจ็บอย่าจนขอให้คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดให้สมปรารถนาทุกคนทุกคน
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ถูกหวยด้วย
หลักแสนก็เอา
หลักแสนก็เอา
ที่ห้าก็พอเหอะ
ใต้ยิ้มหน่อยดิ
หนึ่งสองสาม อีกรูปค่ะหนึ่งสองสาม พี่ส้มหน้าหมูบึ้งมาก
เย้
ทำไมบึ้งอ่ะ
ค่อยหลับหรือ
มีความสุขไหมแม่
มีความสุข
ฮะ
มีความสุข
ลูกมา
ลูกหลานมา
ลูกมาครบไหม
เก้าอี้เบี้ยวเลย
ไม่ครบ
เหลือนู่นอยู่อะไรนะ
พะเยา
พะเยาคนนึง
ได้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 
ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็แค่นี้แหละเนาะ
save ขายคน
เดี๋ยวเอาไว้ เราไปถ้าวันไหนเราไปเที่ยวกันเดี๋ยวค่อย
ค่ะพี่แอนก็คือเล็ก
ค่อยว่ากัน
ไปถ่ายคลิป
อีก
เราค่อยถ่ายคลิปกันเนาะ
ได้
วันนี้ก็
ขอบคุณนะคะ
ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนช่วยติดตาม Annie mirai ด้วยนะคะ
แอนนี่มีอะไรเขามีเยอะแยะนะแอนนี่มีอะไร
ไปแล้วนะคะ สุขสันต์วันแม่วันนี้ค่ะ บ๊ายบาย